ลูกค้าทักมาบอกว่ามีงบแค่ หนึ่งหมื่น บาท แต่อยากได้ความคุ้มครองสูงๆ ทั้งความคุ้มครองชีวิต และก็ค่าชดเชยโรคร้ายแรง แบบนี้สามารถออกแบบให้ได้ไหม แนะนำแผนนี้เลยค่ะ เบี้ยไม่ถึงหมื่น แค่เพียง แปดพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาท สำหรับเพศหญิงอายุ สามสิบห้า ปี ซึ่งแผนนี้ชื่อว่า เอ ไอ เอ Multipay ซี ไอ Plus ผลประโยชน์ที่จะได้ก็คือทุนประกันชีวิตหลัก หนึ่งแสน บาท ค่าชดเชยโรคร้ายแรง ทุนประกัน หนึ่งล้านบาท เจอจ่ายหลายจบ ได้ผลประโยชน์อะไรบ้าง
ถ้าเราตรวจเจอโรคร้ายระดับต้นถึงปานกลาง ก็จะจ่ายให้เลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติทำทุน หนึ่ง ล้าน ตรวจเจอก็จะรับเงินชดเชยไป สี่แสน ซึ่งสามารถเคลมได้สูงสุด ห้า ครั้ง กลุ่มโรคละครั้งดังต่อไปนี้ แล้วถ้าเราตรวจเจอโรคร้ายระดับรุนแรง จะจ่ายให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราทำทุน หนึ่ง ล้าน ก็จ่ายให้เราเลย หนึ่ง ล้าน ซึ่งจ่ายให้เราสูงสุด หก ครั้ง กลุ่มโรคละครั้ง ในโรคร้ายแรงระดับรุนแรง เราสามารถเคลมซ้ำครั้งที่สองได้ ใน สาม โรคนี้ได้แก่มะเร็งระยะลุกลาม กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด หลอดเลือดสมองแตกหรืออุดตัน แล้วถ้าเราไม่ได้เป็นโรคร้ายแรงอะไรเลย แต่เราเข้าสู่ภาวะวิกฤต ก็คือนอนอยู่ใน ไอ ซี ยู อย่างน้อย ห้า วันติดต่อกัน แล้วมีการผ่าตัดใหญ่ หรือใช้เครื่องช่วยหายใจแบบสอดท่อหรือเจาะคอ หรือภาวะล้มเหลวทางอวัยวะที่สำคัญร่วมด้วย แบบนี้เขาก็จะจ่ายเงินชดเชยให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่า หนึ่ง ล้านบาท แล้วถ้าเป็น แปด โรคร้ายที่ส่งผลต่อการใช้ชีวิต บริษัทจะจ่ายค่าชดเชยเป็นเงินก้อนให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกัน หนึ่ง ล้านก็คือ หนึ่งแสน แล้วก็จะจ่ายเงินชดเชยให้เป็นเงินเดือน เดือนละ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา หกสิบ เดือน หรือว่าเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รวมแล้วผลประโยชน์ในข้อนี้ก็คือ หนึ่ง ล้านบาท เสียชีวิตทุกกรณีก็จ่ายให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่ง ล้านบาท แต่ต้องหักด้วยยอดที่เคยเคลมไปนะคะ สมมุติว่าเคยเคลมระยะต้นไป สี่แสน ก็เอา หนึ่ง ล้านลบ สี่แสน ก็จะได้เงินเสียชีวิตอยู่ที่ หกแสน บาท สามารถทักมาปรึกษาหรือสอบถามเบี้ยประกันได้เลย